สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนานะครับ แล้วก็ราศีมิถุนกันทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือน พฤศจิกายนกันแล้วนะครับ เหมาะสำหรับท่านผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีมิถุน แต่ผู้ที่เกิดอยู่ใน ราศีมิถุนเองนะครับ ซึ่งก็เกิดอยู่ในช่วงวันที่ประมาณ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงจากคำพยากรณ์ ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะ พฤศจิกายนชาวมิถุนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี หกสิบสอง มาแล้วละ ชาวมิถุนถือได้ว่าอ่วมอรไทยกันแทบจะทั่วหน้ากันเลยนะครับ แต่ชะตาก็จะเริ่มพลิกฟื้นกลับขึ้นมาหรือว่าเริ่มที่จะมีช่องทางโอกาสมากขึ้นนะครับ เมื่อประมาณ กลางกลางเดือน กันยายนที่ผ่านมานะครับ พระราหูท่านได้ยกย้ายออกจากลัคนาจุดเกิดของท่านแล้วเนี่ยหลายคนหลายท่านเนี่ยความเครียดความอึดอัดก็จะถูกบรรเทาลงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ หมดสิ้นไปเลยซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ายังมีบาปพระเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่กำลังเล็งลัคนาท่านอยู่นะครับ นั่นก็คือพระเสาร์อ่าแล้วก็อีกไม่นานเนี่ยเนี่ยปลายเดือนเนี่ยหรือว่าธันวานี้ท่านก็จะยกย้ายออกไปแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นมากกว่านี้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็ค่อยไปว่ากันใน อี พี ของเดือนธันวานะครับ แต่ผมก็ยังมองว่านะครับ ถ้าตัดในความวุ่นวายเรื่องของความรัก นะครับ เรื่องของคนใกล้ตัวออกไปนั้นหันไปโฟกัสในเรื่องของการของงานแทนเออคุณจะรู้สึกสบายขึ้นมากนะครับ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ หรือว่าการทำเงินใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ชะตาวาสนาเกี่ยวกับการงานแล้วก็ความเป็นอยู่พฤศจิกายนนี้จะมีการค่อยๆปรับตัวขึ้นเป็นลำดับลำดับอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ตลอดทั้งเดือนนั่นละ โดยเฉพาะช่วงปักแรกของเดือนนะครับ งานค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ จนบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเพลียๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ได้เหนื่อยเปล่านะครับ เงินก็แปรผันตรงกันนะครับ กับความเหนื่อยความอดทน ความลำบากของคุณด้วย เออ แต่ พอเข้าช่วงปักหลังไปแล้วเนี่ยดูมันจะมีอุปสรรคความวุ่นวายหลายๆอย่าง เริ่มทยอยเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความเป็นอยู่ชีวิตของคุณอยู่นะ เป็นช่วงที่ผมเนี่ยอยากจะให้ชาวมิถุนเนี่ยประคับประคองตัวเองให้ดีในช่วงเวลาหน้าตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีในปัญหาในรูปแบบเก่าๆในลักษณะเดิมๆนั้นกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ ของคู่ผัวผัวเมียเมียหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยนะครับ ถือเป็นนาทีที่เปราะบางมากๆ แต่ถ้าหากระมัดระวังแล้วไซนะครับ ผมเองก็มองว่าน่าจะไม่มีอะไรที่ ต้องกังวลไปนะครับ อีกอย่างช่วงในลักษณะแบบว่า เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆเนี่ยมันก็เป็นช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆเท่านั้นเองอาทิตย์เดียวนะครับนั่นก็คืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนนั่นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเจาะลึกลงถึงรายละเอียดกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ดาวพุธดาววาสนาของชาวมิถุนนั้นนะครับหลังจากตุลาคมที่ผ่านมามีการ พักองศาเดินย้อนถอยหลังกลับไปนะครับ หลายคนหลายท่านนั้นเกิดความลำบากนะครับหรือว่ามีเหตุให้ต้องสะดุดหยุดคิดทบทวนในหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ผ่านมานะครับเออมีความกังวลอยู่ในนั้นและขณะเดียวกันก็จะมีความพยายามมุ่งมั่นอย่างมากในความมุ่งมั่นของตัวเองนะครับที่จะผ่านไปให้ได้นะ อาพอเข้ามาประมาณปลายปลายตุลานะครับ แล้วก็เลยเข้ามาช่วงของเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับ ดาวกลับมาโคจรเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแถมอยู่ในตำแหน่งของมหาอุดเสียด้วยนะครับอยู่ร่วมกันกับดาวคู่ธาตุยางดาวพระศุกร์เล็งเข้าใส่เรือนการงานนะครับซึ่งตอนนี้ในเรือนการงานเองก็มีดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวราพะเออราบต่างๆโชคต่างๆโอกาสดีๆนะครับจะมีและเกิดขึ้นให้เห็นได้ง่ายในช่วงเวลาณตรงนี้นะครับ และก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ชาวมิถุนเนี่ยนะครับจะกลับขึ้นมาพลังงานได้อีกรอบหนึ่งนะเออหลังจากเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะมีการชะลอหรือว่าหยุดถอยกลับไปเพื่อตั้งหลักใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับแต่พฤศจิกายนนี้นะครับจะกลับมาเดินหน้า มุ่งมั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีโอกาสในการทำเงินใหม่ๆหรือว่างานใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเกือบทั้งเดือนนั่นแหละครับโดยเฉพาะช่วงปักแรกของเดือนนะคือประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยถือเป็น ช่วงโอกาสที่ดีของชาวมิถุนกันเลยทีเดียวนะถือเป็นช่วงขาขึ้นของพวกคุณกันเลยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับ มันจะมีความโชคดีในหลายๆด้านเข้ามานะครับโดยเฉพาะด้านการงานหรือว่าโอกาสในการทำเงินเนี่ยจะเด่นมากๆในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่จะมีการ หรือว่าเหมาะแก่การริเริ่มอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นในชีวิตนะครับเออความแปลกใหม่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ <laughs> นะครับมีโอกาสที่จะได้เปิดตัวเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาได้พบได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆนะครับคือพูดง่ายๆสิ่งแวดล้อม ในรูปแบบเดิมๆนั้นจะแปลกตาคุณหรือเปลี่ยนออกไปเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะวันที่เนี่ยนะ สี่ถึงวันที่หกพฤศจิกายนเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆบางอย่างบางประการเกิดขึ้นนะครับ จะมีโชคลาภนะหรือว่าได้รับข่าวสารข่าวดีเกี่ยวกับการงานนี่แหละหลายท่านเนี่ยที่ติดต่องานใหม่ๆเอาไว้ก็อาจจะได้รับการตอบรับเข้ามาในช่วงจังหวะณตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการลงนามหรือว่าเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างบางประการอยู่นะหรือบางท่านก็อาจจะ ได้เดินทางอย่างกระทันหันด้วยในจังหวะหน้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นสาเหตุที่ ต้องเดินทางเพื่อการเพื่องานเป็นหลักนะครับจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้รับโอกาส เพื่อที่จะแสดงฝีมือตัวเองนั้นให้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนรอบข้างหรือว่าสายตารอบๆนะครับหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเองที่เขากำลังมองคุณอยู่นะครับเป็นช่วงที่จู่ๆเนี่ยจะมีงานหล่นทับ <laughs> เอออาจจะเหนื่อยกันสักหน่อยอยู่นะครับแต่ก็ขอให้อดทนแล้วก็ขยันเข้าไว้นะครับไม่เสียแรงเปล่าหรอกเออผมบอกเอาไว้ก่อนนะงานเยอะเงินก็เยอะตามไปด้วยนะเออแถมความสามารถของคุณหากถูกแสดงออกมาแล้วนั้นเออมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณในอนาคตเป็นอย่างมากก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับเป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับควรจะรีบตักตวงเอาไว้นะครับปากแรกของเดือนดวงดาวเนี่ยท่านส่งผลดีนะฉะนั้นชาวมิถุนอย่าได้นิ่งนอนใจพักกายสบายชีวีอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ให้หาโอกาสวิ่งเข้าหาโอกาสนะครับ ต้องพยายามวิ่งเข้าหาโอกาสให้มากๆ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ หากคุณจะทำอะไรมันก็จะประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายนะครับเหมาะแก่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมาก <laughs> นะครับโดยเฉพาะเนี่ยดาวพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านมาอยู่ร่วมกันเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดต่อผู้คนรอบข้างมากเลยทีเดียวนะการเจรจาพาทีในช่วงนี้ก็จะนำพาผลประโยชน์ต่างๆนานาเข้าหาตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยงานค้าขายงานเจรจาโน้มน้าว หรือว่าพวกงานที่ต้อง มีการวางแผนร่วมกับคนอื่นนะครับหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยจะเหมาะแก่ ชาวมิถุนเนี่ยแล้วก็เด่นมากๆเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับงานประเภทงานฝีมือหรือว่างานช่างด้านวิศวกรเนี่ยพวกนี้ยังจะมีโจทย์แล้วก็เรื่องที่ต้องให้ชาวมิถุนนั้นเข้าไปแก้ไขอยู่เนืองๆอยู่นะครับแต่ก็จะไม่เนื้อบากกว่าแรงของพวกคุณไปได้หรอกนะครับแถมพอทำแล้วเนี่ยเงินดีดี <laughs> ก็ต้องบอกแบบนี้แหละครับนะส่วนการเงินนั้นนะครับ ก็มีเกณฑ์การไหลเข้าอยู่ตลอดจากหลากหลายช่องทางนะครับ ทั้งผู้ที่มีงานหลักทำอยู่แล้วแล้วก็ผู้ที่มีงานเสริมทำร่วมไปด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ายิ่งคนที่ทำงานเยอะนะครับทำงานหลากหลายการเงินก็จะยิ่งมีรายรับเพิ่มเข้ามามากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการเงินนั้น เขาแปรผันตรงกันกับงานแล้วก็ความอุตสาหะของคุณในเดือนนี้นั่นเองนะครับ อย่างที่ได้บอกได้กล่าวไปแล้วตั้งแต่ต้น ดูแล้วนะครับในช่วงปักแรกของเดือนนั้นสภาพคล่องก็ยังโอเคอยู่นะครับนะคิดจะจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ยยังคล่องมือได้ดีอยู่นะครับ รายรับเองก็มีไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆยังสามารถตามใจตัวเองได้อยู่นะครับแต่ถ้ามีรายจ่ายส่วนมากนั้นจะดูเน้นลงไปในที่การที่งานเป็นหลักนะครับในในเรื่องของการลงทุนเป็นหลักอยู่เออไม่ถือว่าใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายอะไรหรอกจะควักอะไรจะจ่ายอะไรก็ยังมีคิดหน้าคิดหลังอยู่นะครับมีการวางแผน อย่างเป็นขั้นเป็นตอนกันดีอยู่นะครับแถมงานเหล่านี้แหละนะครับที่คุณกำลังจับอยู่นี้แหละดูเหมือนว่า มันจะสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้อีกในอนาคตเสียด้วยนะครับดูมันมีอนาคตอยู่พอดูแล้วเนี่ยช่วงปักหลังของเดือนไปแล้วนะมันมีเกณฑ์ของการลงทุนนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยนะครับ และพอผ่านเข้ามาช่วงปักหลังของเดือนนะครับคือ ประมาณวันที่สิบห้าพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนกันเลยนะครับ ดาวพฤหัสดาวการงานนะครับได้โคจรย้ายออกจากเรือนปัตตนินะครับทิ้งความเป็นเกษตราธิบดีทิ้งความเป็นอุดมเกณฑ์นะครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะเล็งการเงินนะครับเออมีตำแหน่งเป็นนิจนะครับดาวอาทิตย์ตัวแทนของสังคมหรือว่าคนที่เราคบค้าสมาคมด้วยหรือว่าจะเป็นคนรอบๆข้างตัวของคุณนั่นแหละนะครับก็ได้ย้ายออกจากเรือนปุตตะเข้ามาอยู่ยังเรือนอริแทนนะครับซึ่งความหมายของเรือนอริก็คืออุปสรรคปัญหานั่นแหละครับจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับชาวมิถุนเออแถมยังได้เกณฑ์กับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูคู่ขัดแย้งกันในเรื่องของการของงานด้วยนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการของงานนั้นมันก็มีทิศทางเริ่มที่จะขยับ ขึ้นมาดีตั้งแต่ช่วงต้นต้นเดือนแล้วล่ะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาดีเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับเออพอเข้ามาช่วงปักหลังเนี่ยนะผมจะแบ่งคำพยากรณ์ออกเป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกคือกรณีที่คุณมีงานประจำทำอยู่แล้วเนอะอาจจะเป็นงานเดิมที่คุณทำมาก่อนอยู่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นงานใหม่ที่เพิ่งคุณจะมีการ โยกย้ายเข้ามาทำในช่วงณเวลาเดือนนี้นะครับคุณอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่บ้างหน่อยนะครับลักษณะของงานนั้นค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวและค่อนข้างที่จะตรึงมือกันอยู่เลยนะแต่ก็คงจะไม่เหนือบากว่าแรงของคุณไปอย่างแน่นอนละครับแต่ที่สำคัญนะผู้ที่ทำงานเป็นทีมหรือว่าทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับบุคคลอื่นช่วงวันที่เนี่ยนะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็อย่าดุดันให้มากนะครับอาจจะมีอารมณ์เสียอยู่บ้างนะครับจากการที่ทำงานนั้นไม่เข้าขากันหรือว่ามีการขัดแย้งบางประการเกิดขึ้นนะครับแต่ผมดูแล้วก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรมากมายนะครับหากปล่อยปล่อยผ่านไปไม่ใส่ใจก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่อีกจุดที่อยากจะให้เฝ้าระวังนะครับก็คือระวัง เงินรั่วออกจากกระเป๋านะครับวันที่นี้แหละสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละครับ แต่ก็ดูแล้วน่าจะนำไปลงทุนในเรื่องของการ สร้างงานเพิ่มซะมากกว่านะครับสำหรับผู้ที่ มีงานเสริมทำด้วยนะ แล้วก็ระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนั้นยืมกระตังด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยช่วงสามวันนี่แหละสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละครับถือว่าเป็นช่วง เงินของเรานั้นมีเหตุให้ต้องรั่วไหลออกจากกระเป๋าโดยใช่เหตุอยู่นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ที่ทำงานอิสระหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับหรือว่าอาจจะทำงานร่วมกับคนในครอบครัวก็ได้นะครับช่วงปากหลังนี้งานของคุณจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีการใช้เงินหว่านไปกับการลงทุนค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจใหม่ๆโดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่นะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับจะมีเงินไหลออกค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับเกี่ยวกับการลงทุนแต่ว่าเกณฑ์ที่จะได้ทุนคุ้มทุนกลับมาหรือว่ามีผลกำไรตอบแทนกลับมานั้นหากมองในช่วงระยะเวลายาวๆในอนาคตนั้นค่อนข้างที่จะสว่างไสวแน่นอนนะครับ แต่จุดที่ผมอยากจะเตือนก็คือนะครับระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะครับความคิดเห็นไม่ลงตัวกันไม่ลงรอยกันไม่ตรงกันกับผู้ร่วมงานนะครับหรือว่า คนรอบๆข้างท่านนั่นแหละคุณค่อนข้างที่จะดึงดันเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลักอยู่นะครับในช่วงเวลาณตรงนี้ในเรื่องของการของงานนั้นค่อนข้างจะโอเคเลยล่ะอาจจะไปได้สวยนะครับแต่ว่าประเด็นความสัมพันธ์นี้สิ <laughs> เปราะบางมากๆนะครับโดยเฉพาะวันที่นะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เออสามวันเนี่ยระมัดระวังให้มากนะครับกับประเด็นความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวนะดาวพฤหัส โยกย้ายเข้าสู่เรือนมรณะนะครับดาววาสนาก็เข้าสู่เรือนอริแถมโดนพระราหูเล็งใส่อีกต่างหากนะครับลัคนาจุดเกิดก็ยังโดนบาปพระเคราะห์อย่าง พระเสาร์กับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะครับเล็งใส่อีกโอ้ช่วงนี้สติสตางค์ของคุณจะหลุดลุ่ยไปหมดนั่นแหละครับต้องประคับประคองให้ดีนะ ถ้ามีการหมั่นภาวนานะครับทำบุญสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิเพื่อเพิ่มความสงบของจิตใจฝึกจิตใจเข้าไว้สามารถปล่อยเฉย วางเฉยปล่อยผ่านไปกับเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับแต่ว่ายังไงเสียประมาณอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะครับก็ควรจะปล่อยวางนะครับให้มากๆเข้าไว้นะครับอันไหนปล่อยผ่านได้ก็ควรจะปล่อยผ่านไม่ควรจะไป จับให้ได้คั้นให้ตายให้มันมากนักนะครับสติสตังก็ต้องมีให้มาก และหากความสัมพันธ์นั้นมีปัญหามันก็จะส่งผลถึงในเรื่องของการของงานในเรื่องของจิตใจของ พวกเราด้วยนะครับแต่หากมีการปล่อยวางได้นะครับก็อาจจะถูลู่ถูกังไปได้อยู่นะครับ คุณจะมีความพยายามเป็นอย่างมากเลยล่ะที่จะ นำพางานของคุณให้ผ่านไปได้ให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในงานในการของคุณถึงแม้ว่าเหล่าเพื่อนๆจะนำพาปัญหาเข้ามาให้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสดีๆอยู่ในนั้นอยู่นะครับชาวมิถุนเป็นคนฉลาดอยู่แล้วจงเลือกที่จะลงทุนไปกับความมั่นคงนะครับอย่าไปลงทุนไปกับความเสี่ยงนะครับแต่จังหวะณตรงนี้นะครับยิ่งเสี่ยงเยอะ โอกาสก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะครับ ต้องดูให้ดีตัดสินใจให้ดีนะครับ และผมก็แนะนำนิดนึงหากจะตัดสินใจทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะครับ พยายามทำในช่วงปักแรกของเดือนนะครับ พอผ่านเข้ามาช่วงปักหลังแล้วนะพยายามให้อยู่นิ่งๆนะครับ อย่าขยับมากเออให้ประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะครับ อาจจะมีปัญหาจุกจิกใจอยู่บ้างในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนั่นแหละนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นช่วงปักหลังแม้ว่าจะมีรายจ่ายออกไปค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็อยู่ในเป้าอยู่ในแผนอยู่ในกรอบนะครับ ยังสามารถคอนโทรลได้อยู่ และในเรื่องของสุขภาพนั้นนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนในบ้านในครอบครัวนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไม่สบายแล้ว ตัวของท่านเองนะครับ ประมาณอาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ช่วงนั้นดาววาสนาตกอลิ <laughs> นะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับดาวพระอังคารอีกนะครับ ร่างกายอาจจะอ่อนแออาจจะเจ็บป่วยเข้าได้นะครับ ส่วนในเรื่องของคู่ครองนั้นนะถือว่าเป็นเดอะซีรีส์ยาวนานมาตั้งแต่นู่นแหละครับ กรกฎาสิงหากันยาจนเข้ามาตุลา <laughs> นะครับ พอพฤศจิกาเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ยังไงมาก็จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงท้ายๆของบทละครแล้วล่ะครับ เนื้อหาในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ จุดไคลแม็กซ์เนี่ย น่าจะไม่เกินปลายปีนี้หรอกครับ เปราะบางมากๆก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ เอ่อเงียบนะครับ แล้วก็ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะล่าช้าด้วยซ้ำไปนะครับ ก็พยายามอย่าไปบีบให้ได้คั้นให้ตายอะไรให้มันมากนักนะครับ ในช่วงเวลาณตรงนี้เออนิ่งๆเข้าไว้นะครับ ถ้ามันจะหลุดมันก็จะหลุดไปถือว่า บุญวาสนานั้นร่วมกันมาได้เท่านี้นะครับ คนใหม่รอเสียบอยู่แล้วล่ะ <laughs> นะครับ แต่ว่าถ้าช่วงนี้นะครับมันไม่หลุดมันก็จะกลับมาพัฒนาเติบโตขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่หากมีเรื่องจุกจิกใจก็พยายามอยู่ห่างๆกันไว้นะครับ ส่วนคนโสดนั้นนะครับ ผมมองว่าคงไม่ถึงกับไร้คนคุยมั้ง <laughs> นะครับ เพราะว่าตามหลักแล้วในชาวมิถุนเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเพื่อนมีสังคมเยอะ ฉะนั้นความรักนี้ไม่ได้ว่างเว้นหรอกครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนตุลาคมมาแล้ว น่าจะมีตามจีบตามคุยกันมาอยู่บ้างแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะพัฒนายกระดับความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งในเดือน พฤศจิกายนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าประมาณไปปลายเดือนนะ ดูอาจจะมีห่างเหินกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะด้วยสาเหตุบางประการนะครับ เป็นระยะเวลาสั้นๆ เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาสานความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อได้อยู่ดีนั่นแหละครับ เอ่อ และก็น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะครับ อ่า เป็นดวงส่วนรวมนะครับ กับผมก็พยายามพูดออกกลางๆเข้าไว้นะครับ ยังไงก็ฝากชาวมิถุนนั้น จับประเด็นไปพลิกแพลงเอานะครับ เดือนนี้พยายามตัดเรื่องของความรักออกไปก่อนนะครับ จะเป็นการดีเพราะว่าเกณฑ์ของการวางรากฐานชีวิตชะตาในแบบยาวๆนั้นเข้ามาค่อนข้างที่จะเด่นเลยทีเดียวนะครับ ดูเหมือนจะว่อนวะ วุ่นวายนะครับ แล้วก็เหนื่อยอยู่สักหน่อยนะครับ แต่ว่าส่งผลดีในระยะยาวแน่นอนนะ ยังไงก็ขอให้ชาวมิถุนนะครับ แล้วก็ชาวส่องทุกๆท่าน จงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ใครที่ติดต่องานอยู่หรือว่ากำลังรออะไรบางประการอยู่ก็ขอให้มีข่าวดีเข้ามาในช่วงเวลาณ ดังกล่าวที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงก็พอมีอยู่บ้างนะครับ เดือนนี้มีอยู่นะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ แต่ก่อนจะไปกับผมก็ขอฝากรบกวนนะครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์นะ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วย หากจะช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เอาละ อี พี หน้านะครับ ธันวาคมปลายปีสิ้นปี หกสิบสาม เออนะกำลังจะเริ่มปี หกสิบสี่ ชาวมิถุนเองก็จะได้เคลียร์ของเก่าเริ่มของใหม่กันเสียทีนะครับนะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับใน อี พี ถัดไปนะ สำหรับ อี พี นี้พฤศจิกายนกระผมต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ